โอเค สวัสดีครับเราปั่น Channel นะครับ วันนี้เราปั่นไปชิวๆครับ สบายๆ วันนี้เราจะปั่น ไปเข้าไปที่ลำพูนครับ ปั่นยาวๆ แล้วก็ ปั่นเรื่อยๆครับ ปั่นไปเรื่อย แล้วจะมาแวะที่วัดชัยชนะครับ มาดู นกหัสดีลิงของพระอาจารย์นะครับ ที่วัดชัยชนะ วันนี้ปั่นเบาๆครับ ปั่นเล่นเบาๆครับวันนี้ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผมไป ครับ วันนี้เราออกจากหัวมุงครับ กำลังเข้าไปที่ลำพูนกันไปครับไป นะครับ เราจะเข้าบ้านแขวนนะครับ เราออกจากหัวมุงจะเข้าบ้านแขวน ไปครับไป เราจะไปแวะดู นกหัสดีลิงที่วัดชัยชนะนะครับ วัดชัยชนะคงสนุก ครับ ของพระอาจารย์ครับ เราไปดูก่อนว่าเป็นพระอาจารย์ อะไรอย่างไรนะครับ เราไม่รู้ ไปครับไป หลังมาเรื่อยครับ ปั่นมาเรื่อยๆสบายๆครับ วันนี้ออกสาย หน่อย วันนี้ออกมาตี 5:30ครับ ท้องฟ้าโปร่งแล้ว ไปทั้งหมด5คนครับ สี่หัวราก นะครับ ไปเรื่อยๆ ปั่นชิวๆครับสบายๆวันนี้ ผู้นำทางครับ <laughs> รู้จักเส้นทางไปก่อน ครับออกจาก แยกบางแคนะครับ ตามหัวลากไปเรื่อยครับเรื่อยๆ ไปที่วัดชัยชนะนะครับ วัดชัยชนะหรือวัดพวงสนุกหรืออะไรสักอย่างนะครับ ผ่านล่องเรือ คลิปนี้เป็นคลิปเที่ยวครับปั่นเที่ยว ไปดู นกหัสดีลิงของพระอาจารย์นะครับ อยู่ไกลแต่ไม่รู้ครับ เราเข้าล่องเรือนะครับผ่านล่องเรือบ้านล่องเรือ ไปครับไป วัดล่องเดือ อันการล่องเดือวัดล่องเดือ ครับ ผ่านหน้า วัดล่องเดือตลาดล่องเดือครับไปครับไปอย่าไปอยู่ โอเคเรามาถึงบ้านหนองแบนนะครับ ถึงแบะบ้านหนองแบนวัดหนองแบน ไปต่อครับ ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ อ๋ออันนี้ก็บ้านงาน นี่มีงานศพครับ บ้านงานศพที่หนองแบน โอเค น่าจะถึงแล้วครับ ล่องเรือบ้านมุยอะไรเนี่ย โอ้นี่ไงครับนี่ไง ถึงแล้ว วัดชัยชนะโรงเรียนชนะอ๋อทางโค้งพอดีเลย ครับ ใหญ่ครับ เสร็จแล้วครับนกหัสดีลิง ครับ เป็นนกหัสดีของลิงของพระอธิการจำนงนะครับ อธิการจำนง
ถ้าสมมตินี่โทษฝนตก
เป็นของพระอาจารย์ พระอธิการจำนงนะครับ นกหัสดีลิงของพระอาจารย์จำนง อธิการจำนงที่วัด บ้านวังมุย เป็นวัดชัยชนะหรือวัด ปวงสนุก นะครับ วัดชัยชนะ หรือวัดปวงสนุก ตำบลประตูป่าอำเภอเมืองนะครับลำพูน นกหัสดีลิง ครับ นกหัสดีลิงนี่เป็น นกสวรรค์นะครับ นกสวรรค์ หัวเป็นช้าง ตัวเป็นนก ที่การจำนงเป็นเจ้าวัดนะเป็นเจ้าอาวาสนะครับเป็นอดีตเจ้าอาวาส วัด นะครับ <laughs> ที่นี่จะเป็นนกสีน้ำเงินนะครับส่วนมากจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ปกติจะเป็นนกสีขาว นกหัสดีลิงจะเป็นนกสีขาว ไปครับไป ครับเดินทางต่อครับเดินทางต่อ แล้วบ้านบางมุยครับ เราเข้าบ้านบางมุยต่อ สวัสดีครับ ไปครับไปเราจะไปเที่ยวลำพูนต่อนะครับ เดินทาง ครับ ไปแล้วครับกลับบ้านแล้วเหรอ ชัยมงคล บ้านวังมุยชัยมงคล ครับตอนนี้เราก็มาถึงริมปิงแล้วครับบ้านริมปิงแล้วไปเที่ยว4 คนครับวันนี้ถึงมีแค่4 คนละ หมูลากตามหัวครับวันนี้ เราเข้าริมปิงนะครับ วันนี้เราออกจากมาโป่ง วัดชัยชนะมา แล้วก็ปั่นต่อมาที่ริมปิงครับ เข้าลำพูนไปเที่ยวลำพูนกันไปครับไป วันนี้ปั่นสบายๆครับ ชิวๆสบายๆครับ วันพักผ่อนถือว่าพักผ่อน ปั่นเช้ามาดูนกหัสดีลิงของพระอาจารย์ เสร็จแล้วก็ปั่นเข้าลำพูนครับ สบายๆ ไปครับไป เลี้ยวริมปิงนะครับเลี้ยวซ้ายที่ริมปิง นะครับตอนนี้เราผ่านหน้าเรือนจำนะครับ เรือนจำจังหวัดลำพูน นะครับ เราผ่านหน้าเรือนจำ จังหวัดลำพูนครับ จาก ริมปิงเข้าลำพูนครับ เข้าสี่แยกลำพูนนะครับไป ตรงไปเรื่อยๆครับ ผ่านไฟเขียวแยกหน้าโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาล ลำพูน ตอนนี้เข้าเทศบาลลำพูนนะครับเทศบาลเมืองลำพูน นี่ครับนี่คือวัดจามเทวี วัดจามเทวีนะครับ ถ้าเราปั่นเร็วเราจะมองไม่เห็นครับไม่ได้ตั้งใจมองแต่ปั่นช้าเราสามารถมองและเที่ยวได้ ไปตลอดทาง ครับไป เมืองลำพูน จะเป็นเมืองรองของเชียงใหม่นะครับ แต่ก็สวยไม่แพ้กันนะที่เที่ยวเยอะ นักท่องเที่ยวสามารถที่เข้ามาแวะชมได้ครับ มีที่เที่ยวเยอะแยะ ตั้งแต่อนุสาวรีย์ พระนางจามเทวีครับ วัดพระธาตุหริภุญชัย แล้วก็อีกหลายๆวัดครับ สวยๆงามทั้งนั้น ถ้าใครผ่านก็ สามารถแวะเข้ามาชมมาดูก่อนมาชมมาดูได้นะ ไปครับไป ตามผมอยู่ นี่เรามาถึงประตูนครหริภุญชัยแล้วนะครับ เราไปแดงแป๊บนึง ไปครับไปเขียวแล้ว นะครับเราจะเลี้ยวขวานะครับ ป้าย วัดชัยมงคลนะครับวัดชัยมงคล นี่เราย้อนกลับแล้วนะครับ เราย้อนกลับทางเดิมครับ จะไปที่ สี่แยกหน้าโรงพยาบาลนะครับสี่แยกโรงพยาบาล วนกลับวนกลับ เราย้อนกลับมาที่หน้าวัด จามเทวีเหมือนเดิมครับ ความสวยงามของวัดนะครับ สวยงามอยู่ ครับ ปั่นย้อนออกมานะครับปั่นย้อนออกมาหน้าโรงพยาบาล ครับ อันนี้ปั่นไปเรื่อยๆปั่นชิวๆครับสบายๆ หน้าโรงพยาบาล คนมักปั่น Channel ครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย ที่สำคัญกดติดตามด้วยนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน นะครับ จะทันไฟเขียวหรือเปล่า ไปครับไป โอเคไฟเขียวแล้วไฟเขียวพอดีเลย ครับ นี้เป็นเส้นเลี่ยงเมืองครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นเลี่ยงเมืองของลำพูนเขา ครับ แต่ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้ นะครับ ที่นี่จะมีทุ่งนาปลายเขาครับ ทุ่งนา หญ้าเขียว เส้น เลี่ยงเมืองครับเส้นเลี่ยงเมือง ลำพูน เราจะเข้าบ้านหลุกนะครับบ้านหลุก ตำบลเมืองงาอำเภอเมือง นะครับ เส้นนี้ รถไม่เยอะปั่นสบายๆใต้ร่มเงา ยาวไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่ในเขตเมืองงานะครับ เขตเมืองงาติดต่อหนองช้างคืน นะครับถึงยาวไปอยู่ ครับ เราถึงเขตหนองช้างคืนแล้วครับ เข้าเขตเทศบาลหนองช้างคืน นะครับยาว เราจะผ่านสี่แยกหนองช้างคืนไปที่ น่าจะเป็นดอนแก้วนะครับ เทศบาลดอนแก้วไปครับไป โอเคครับทะลุบ้านปากแขมนะครับ เราอยู่ตรงไปที่หนองช้างคืนต่อไปครับไป ไปที่หนองช้างคืนครับ สี่แยกหนองช้างคืนต่อ บรรยากาศตอนเช้าๆสบายๆเย็นๆสบายๆ อันนี้ดงผักบุ้งครับ ดงผักบุ้งในคลอง ดงผักบุ้ง ครับในคลองน้ำ เราถึงหนองช้างคืนนะครับเราถึงหนองช้างคืนแล้วไปครับค่อยๆไประวังรถ สี่แยกไม่มีไฟ สี่แยกไม่มีไฟแยกครับ สี่แยกวัดใจครับยาวไปยาวไป สี่แยกวัดใจครับ สี่แยกหนองช้างคืน นะครับยาวไปเราจะไปน้ำโจ้ครับไปดอนแก้วน้ำโจ้ จบที่สะพาน เราจะไปสะพานเหล็กครับ เราจะไปเที่ยวสะพานเหล็กต่อ ฝายน้ำล้นครับชลประทานบ้านน้ำโจ้ นะครับเราจะไปที่นั่น นะครับตอนนี้เราก็ออกจากหัวฝายนะครับไปน้ำโจ้ เข้าดอนแก้วไปน้ำโจ้ นะครับ นะครับไปน้ำโจ้ครับไปน้ำโจ้ ตรงไหมป้าตรงไหม ครับตอนนี้เราก็ถึงน้ำโจ้นะครับ เราถึงวัดน้ำโจ้แล้ว ไปครับไปเราไปที่ฝายน้ำโลน้ำ ฝายน้ำชลประทาน ครับผม ผมจะข้ามสะพานเหล็กตรงนี้ครับ ครับผม ข้ามนี้ครับแยกตรงนี้นะครับ ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานเหล็กนะครับครัวเหล็กแล้ว ครับตอนนี้เราก็มาถึงฝายน้ำล้นชลประทานนะครับ ชลประทานสะพานเหล็กครับเขาเรียกว่าสะพานเหล็กครับ ชลประทาน ที่บ้านน้ำโจ้นะครับน้ำโจ้ดอนแก้ว ฝั่งนั้นก็เป็น ศพแม่คา ศพแม่คา เราก็มาถึงแล้ว โอเคครับคลิปนี้เราก็จะเป็นแค่นี้นะครับ อันนี้เราปั่นเบาๆไปเที่ยวงาน ไปดูนกหัสดีลิงของพระอาจารย์นะครับครูบา จำไม่ได้แล้ว ครับ แล้วก็เราก็ ปั่นเข้าเมืองลำพูนนะครับ ปั่นไปเที่ยวที่เมืองลำพูนแล้วก็ ปั่นย้อนกลับมาครับ กลับมาที่เมืองงา กลับมาที่เดิมครับตอนนี้ประมาณน่าจะประมาณสัก30-40 โลประมาณนั้นไม่เยอะครับวันนี้ ปั่นน้ำเหนือครับ อันนี้ก็จะเป็นแค่นี้ครับถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ที่สำคัญกดติดตามนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันกดกระดิ่งนิดนึงเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน ครับผม คลิปนี้จะเป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายกลับบ้านแล้ว โอเคครับกลับบ้านแล้วครับ